เครื่องปั่นเล็กหรือว่าเครื่องปั่นใหญ่ ใบมีดเวลาใช้ไปแล้วเนี่ยมันจะไม่คมครับผม แล้วมันลับยากมากแล้วก็อันตรายด้วยครับผม วันนี้ผมมีทริคดีๆในการลับใบมีดให้มันคมครับ ง่ายๆ ได้ประโยชน์ถึงสองชั้นครับผม ตัวช่วยของเราก็คือเปลือกไข่ครับผม ด้วยความที่เปลือกไข่มันมีความแข็งนิดๆนะครับผม เวลาปั่นเนี่ยมันช่วยให้ใบมีดเนี่ยคมขึ้นนะครับผมอ่าเราก็ใส่ไปเลยครับ อ๋อ อ่า ให้ทุกคนเนี่ยทำแบบเนี้ยนะครับผมหลายๆรอบหน่อยนะครับผมแล้วก็เปลือกไข่กินแล้วจะไข่กินแล้วจะเพิ่งทิ้งเปลือกนะครับผม ประโยชน์ที่สองนะครับผมนอกจากลับใบมีดได้แล้วมาดูว่าทำอะไรได้บ้างครับ จะเป็นผักจะเป็นผลไม้หรืออะไรก็ตามที่เป็นต้นไม้ของเรานะครับ ที่เรารักนะครับผม สามารถเอาเปลือกไข่ครับไปโรยได้เลยครับผม ไม่ต้องไปซื้อสารเคมีเออปุ๋ยเคมีมาใส่ครับเพราะว่าในเปลือกไข่เนี่ยมันมีตัวแคลเซียมครับผม นี่ฮะช่วยทำให้ต้นไม้ที่ขาดแคลเซียมเนี่ย สวยงามขึ้นมาครับผม ใครชอบไอเดียนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ